โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตต้นคางคกเหลี่ยมให้ดูนะครับ มาดูกัน เลี้ยงไฟ LED 100% ครับ ปัจจุบันตอนนี้เหลืออยู่ 8 ต้นเน่าไป 1 ครับ อายุ 3 เดือนกว่าๆก็ตีว่า 90 กว่าวัน สาเหตุที่เน่าง่ายๆเลยคือ ชื้นเกินไป พอดีว่า เราเร่งเราอยากให้เขาโตไวๆเนาะพอ หน้าดินเริ่มแห้งเราก็เริ่ม ลดน้ำเพิ่ม แต่กลายเป็นว่าข้างดินข้างในอะครับ ดินข้างล่างเขายังไม่ได้ ดินเขายังหมาดๆยังชื้นๆอยู่เลย ยังไม่ทันแห้ง เหมือนรากเขา ได้ความชื้นตลอดเวลาอาจจะทำให้เน่าง่าย พวกเนี้ย เวลาแห้งอ่ะไม่ตายนะครับ เขาก็จะออกสีคล้ำๆหน่อย ออกสีน้ำตาลอะไรเงี้ย สังเกตเอาแบบง่ายๆเลยคือสังเกตต้นเขาดีกว่า พอต้นเขาสีเริ่มคล้ำหรือว่าเริ่มเปลี่ยนเงี้ยแสดงว่าเริ่มน้ำเริ่มขาดแล้ว หรือว่าดินแห้งแล้ว ก็ค่อยลดใหม่ เซฟ ถ้าเราพรมน้ำเรื่อยๆ หรือว่าลดน้ำถี่อาจจะทำให้เขาเน่าได้ เขาไม่ค่อยชอบน้ำเพราะว่าพอต้นเขาได้ไซส์ขึ้นมาแล้วครับ เราต้องลดปริมาณการลดน้ำลง คางคกเหลี่ยมสังเกตง่ายๆเลยนะ นี่ครับเห็นไหมว่าพอเขาแตก ตัวยอดเขาจะเป็นแบบเป็นเครื่องหมายบวกเลย อันนี้คือเหลี่ยม ให้ดู เป็นสันชัดเจนครับ ถ้ากลมก็คือก็จะไม่ได้เป็นแบบ จะไม่ได้แบ่ง เป็นเหลี่ยมชัดเจนแบบนี้ โอเคครับ